สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะรายการทำดีที่พ่อทำมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณอาจจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับความอบอุ่นใจของหัวใจแห่งการให้ของคนไทยที่ให้กับคนไทยด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอหนองวัวซอนะคะ จังหวัดอุดรธานี ไปชมภาพบรรยากาศนะคะของการรับมอบผ้าห่มนะคะ ในโครงการร่วมใจต้านภัยหนาวของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะไปชมกันช่วงหน้าค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขบวนคาราวานของไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ก็พร้อมยิ่งกว่าค่ะ ที่จะไปมอบผ้าห่ม มอบความอบอุ่นให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี ฉะนั้นไปอุดรกันโลดเด้อค่ะเด้อ
ในนามของพี่น้องชาวอำเภอหนองวัวซอ วันนี้รู้สึก ขอบพระคุณ ทางคณะบริษัทไทยเบฟนะครับซึ่งนำโดยท่านฐาปนะ สิริวัฒนภักดี ที่ได้กรุณา นำผ้าห่มนะครับมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาว อำเภอหนองวัวซอ
กระผมในฐานะตัวแทนของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมในพิธีส่งมอบผ้าห่มจำนวน 15,000 ผืน ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีในวันนี้
วันนี้ผมขอเป็นตัวแทน ชาวจังหวัดอุดรธานี ขอต้อนรับ คณะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยความยินดียิ่ง ก็รู้สึกตื้นตันและก็ประทับใจที่เห็นชาวบ้านมารับผ้าห่มด้วยความยินดี ปลื้มปิตินะครับ แล้วได้ผ้าห่มไปในวันนี้ ผมก็รู้สึกยินดีไปด้วยกับชาวบ้านครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวครับ เพราะถ้าคนเรารู้จักให้ไม่ว่าจะเป็นการให้ของให้จิตใจ ให้ทาน ให้น้ำใจ ให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยบ้านเมืองคงจะมีความสามัคคีมีความปรองดอง เดินหน้าไปได้ด้วยดีกว่านี้เยอะครับ
พระบรมราโชวาทที่ท่านได้เคยพระราชทานเอาไว้ เมื่อกว่า 40 ปีที่แล้วที่ผมยังจำฝังใจนะครับ คือท่านเคยมีพระราชดำรัสว่า ความเจริญของประเทศชาติเนี่ยเป็นความเจริญของส่วนรวม ซึ่งเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำเพื่อส่วนรวม โดยแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะทำในสิ่งที่ตนถนัด ภารกิจที่ตนได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากก็คือว่า ท่านพูดให้เราตระหนักว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆที่แต่ละคนทำในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ย ในที่สุดแล้วมันสามารถรวมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ในที่สุดแล้วมันสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้
Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ใช่ครับ
ก็สำหรับหนูกับพี่ออฟนะคะ ก็ถือว่ามาเป็นปีแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกเลย
ก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่ามาจังหวัดอุดรนะคะ พี่น้องทุกคนน่ารักมากค่ะ
โอ้โฮ คือการให้นี่คือเป็นอะไรที่ใหญ่มากนะครับผมว่าการให้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือก แบ่งชนชั้นนะครับที่จะให้กันเนี่ยเราถ้าเราคิดจะให้กันแล้วเพียงแต่ว่ามีน้ำใจแล้วก็
ค่ะ
สมัครใจ เราก็ให้กันได้แล้วครับผมอย่างวันนี้อย่างที่บอกว่าเรามามอบความสุขให้กับทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามามอบความอบอุ่นดีกว่ามอบความอบอุ่นให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอุดร ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งคุณจาซอนก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็รู้สึกว่า เราสบายใจไปด้วยเหมือนกับเราได้ร่วมทำบุญกับไทยเบฟด้วยครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมได้เข้าเฝ้าพ่อหลวงของเราผมก็อยากจะบอกพ่อหลวงว่า อยากให้ท่านเนี่ยคือดูแล สุขภาพในเรื่อง การดูแลร่างกายทุกอย่างเพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ย
เป็นห่วงเนาะ
ใช่เป็นห่วงแล้วก็รักพ่อหลวงของเรามากนะฮะก็อยากจะเห็นพระองค์ท่านเนี่ยคือมีพระชนมายุที่ยืนนานใช่ครับผมก็เป็นพ่อหลวงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวไทยตลอดไปครับผม
ยิ่งยืนนานค่ะ ค่ะ สำหรับหนูก็อยากจะขอเป็นข้ารองบาทค่ะทุกชาติไปเลยหนูดีใจที่หนูได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็ได้มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นพ่อหลวงเป็นพ่อแห่งชาติของหนูแล้วก็คิดว่าชาวไทยทุกคนค่ะไม่ใช่แค่หนูกับพี่ออฟแค่สองคนนะคะที่อยากจะเข้าเฝ้าพระองค์ท่านเห็นพลังคนไทยทุกครั้งเวลาที่วันพ่อหรือว่าวันอะไรที่
ใช่ ครับผม
พระองค์เสด็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชาวไทยทุกคนเนี่ยเขาจะมาทุกหมู่เหล่าเลยมารวมพลังกัน
ครับ
คุณผู้ชมคะความดีงามอย่างหนึ่งนะคะที่เรามักจะได้เห็นอยู่เสมอๆในการเกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 นั่นก็คือการให้ที่เรามีแบบอย่างจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติให้พวกเราได้เห็นอยู่เสมอๆวันนี้นะคะต้องขอชื่นชมโครงการร่วมใจต้านภัยหนาวของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะที่ได้สืบทอดการให้ต่อไปอีกนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราในสังคมได้ให้กันต่อไปไม่สิ้นสุดค่ะวันนี้นะคะรายการทำดีที่พ่อทำหมดเวลาลงแล้วค่ะครั้งหน้าเราจะไปรักพ่อภาคปฏิบัติกับใครคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ เอื้อเฟื้อการเดินทาง
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ